ข้างหน้าของเราคือแยมมัลเบอรี่ค่ะ ลองชิมก่อนนะคะ รสชาติค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แต่ที่สำคัญคือ ได้เนื้อของมัลเบอรี่เต็มๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ มัลเบอรี่ที่ได้นะคะ เราเก็บมาจากสวนที่บ้านเรานะคะ แล้วก็มาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ ตัดก้านมันออกล้างน้ำให้สะอาดแล้วมาใส่ช่องแช่แข็งไว้ วันนี้เราก็ถือโอกาสเอามาทำแยมมัลเบอรี่นะคะ ของเราที่ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ เพราะว่า รสชาติแปลกแตกต่างไปจาก ที่เราซื้อจากร้านค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เนื้อของมัลเบอรี่ ล้วนๆเลยค่ะ เต็มๆเลยนะคะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ สีสันน่าทานสะอาดปลอดภัยนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเรานะคะทำได้ไม่ยากค่ะ วิธีทำทำยังไงตามมาดูเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ มัลเบอรี่แช่แข็ง 600 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ เพคตินนะคะ 6 กรัมค่ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชาค่ะ วิธีทำนะคะ มัลเบอรี่แช่แข็งเราเอาออกนอกช่องแช่แข็งมาไว้นะคะ ให้มันคลายตัวลงนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มีดผ่า นะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะ หรือบางท่านไม่สะดวกที่จะทำแบบนี้นะคะ ก็นำไปปั่นในเครื่องปั่น ได้นะคะ เป็นทำให้เป็นชนิดปั่นหยาบค่ะ อย่าปั่นละเอียดจนเกินไปนะคะ อย่าลืมก่อนทำอาหารต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ หลังจากที่เราผ่าแล้วเราก็เทใส่นำไปใส่ใน ชามนะคะ เทไปใส่ในชามค่ะ ใส่ในชามนะคะ นะคะ เทน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ น้ำตาลนะคะ เกลือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาล กับเกลือนะคะ แล้วก็ มัลเบอรี่ของเราคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะใส่น้ำหรือไม่ใส่น้ำก็ได้นะคะ ถ้าใส่ก็ใส่อย่าใส่เยอะจนเกินไปค่ะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเราจะใช้เวลา เคี่ยวนานค่ะ ตั้งไฟเคี่ยวนะคะ ปานกลางค่ะ ช่วงนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า มัลเบอรี่ของเราจะเดือดค่ะ มัลเบอรี่ของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟลงค่ะ เหลือไฟ อ่อนสุดนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าน้ำจะงวดค่ะ ก่อนที่เราจะ ยกลงนะคะ เราก็ชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันยัง มีรสเปรี้ยวมากเกินไป เราก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้ภายหลังนะคะ รอค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ เมื่อน้ำเริ่มงวดลงนะคะ เราก็ใส่เพคตินลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ แยมมัลเบอรี่ของเราน่าจะได้ที่แล้วนะคะ ก็ทดสอบว่ามันใช้การได้หรือยังนะคะ ก็โดยการนำไปหยดใส่จานค่ะ ลองตักมานะคะ ตักน้ำมันมานะคะ แล้วนำไปหยดใส่จานค่ะ จานที่แช่ในช่องแช่แข็งนะคะ แล้วเราก็ลอง ดูค่ะว่ามันน้ำมันไหลหรือเปล่านะคะ ถ้าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก่อนปิดเตาค่ะ ใส่ น้ำมะนาวลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เราถึงจะบรรจุใส่ขวดนะคะ แยมมัลเบอรี่ของเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ขวดค่ะ อย่าลืมนะคะ ขวดบรรจุของเรานี่อย่าลืมเอาไปนึ่งในน้ำเดือด อย่างน้อย 15 นาทีนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ เราก็จะได้แยมมัลเบอรี่นะคะ ที่ปรุงเองนะคะ สะอาดน่าทานมากๆเลยค่ะ นะคะ หน้าตาของแยมมัลเบอรี่ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะแพ็คใส่ขวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทานค่ะ ได้หลายวันค่ะ หอมหอมอร่อยนะคะ เห็นไหมคะว่าการทำแยมมัลเบอรี่ของเราไม่ยากเลยค่ะ นะคะ อาหารที่มีคุณภาพนะคะ เราสามารถทำเองได้ที่ครัวบ้านเรานะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ และวัสดุก็ไม่ซับซ้อน ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ถ้า ท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือกดติดตามช่องป้าอินชาแนลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในโอกาสนี้ป้าอินขอเอาแยมไปทาขนมปังทานกับกาแฟก่อนนะคะ ในมื้อเช้าค่ะ ในตอนเช้าตื่นมาตอนเช้ากาแฟ1ถ้วยนะคะ แยมมัลเบอรี่นะคะ ทาขนมปัง1คู่ ก็สามารถ ทดแทนได้1มื้อนะคะสำหรับป้าอินค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ